สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้อยู่กับคิตตี้เนาะจ้า มื้อนี้สิพามากินตำมะฮุ่งเด้อจ้า ตำมะฮุ่งกับต้มมะหอย ตำมะฮุ่งเสิร์ฟมะกอก สี่หน่วย <laughs> มักแซ่บ มาเด้อจ้า มากินนำกันเด้อจ้า เอาเลยเด้อ มาเด้อ คุยคำใหญ่ๆ นะจ้ะ โอ้ย ใหญ่โพด แซ่บ หวานมะกอกเนาะจ้ะ ได้ต้มมะหอย มะหอยน้องเพิ่นไปหาเองเนาะจ้า นี่มะหอย มะหอยเชอรี่กับมะหอยโข่งปนกัน โอ้ กินได้บ่เนาะ ราดน้ำจิ้มซีฟู้ด ว้าว เป็นตาดีดสตาร์แท้ โอ้ย ใหญ่โพด เอาขี้มันออกก่อนเด้อ จะขี้จะไข่มันเนาะ ใหญ่โพดพี่น้อง มันสิย่ำไม่ได้ เด้อจ้า แซ่บจ้ะ ส่วนน้ำจิ้มซีฟู้ด ตำมะฮุ่งเหิมเนาะจ้ะ มะฮุ่งเหิม กำลังเหลืองๆ กินกับต้มหน่อไม้ ต้มมะหอย ราดน้ำจิ้มซีฟู้ด มีแต่หน่วยใหญ่ๆ เอาส่ำนี้ล่ะ ยำนี้แหละ ยำนี้แหละ จ้ะ ได้ยอดกระถินมานำเนาะจ้ะ ยอดกระถินกับต้มมะหอย หาเส้นมะฮุ่งก็มีเพาะ มีแต่หน่วยมะกอก ลูกก็ได้เนาะ อยากนำแม่เด้
เป็นตาแซ่บนะ
ปั้นข้าวมาว่า
ค่ะ ดีแซ่บดีแซ่บดี
ว่าชวนมากินบ่มากินเนาะ เห็นแม่กินเพิ่นอยากนำ สงสัยหิวข้าว มะฮุ่งเหิม กำลังแซ่บ เหลืองจักหน่อย ทั้งหวานทั้งหอม ทั้งหวานทั้งหอมมะกอก มะหอยเพิ่นจะแม่นหน่วยใหญ่เนาะ เอาเบิดเลยบัดนี้ ยอดกระถินอ่อน แซ่บ แซ่บย้อนมะกอเนาะจ้ะ มาอีกแล้วลูกก็ได้ บ่ชวนมาถ่ายนำกับไม่ถ่าย ว่ามันเยอะตำมะฮุ่งว่าซั่น เห็นแม่กินพันมากินนำ เอาอีกจักโตกัน แซ่บ แซ่น้ำจิ้มไว้ให้แซ่บ โอ้ย เผ็ด ตำเองเผ็ดเองจ้าพี่น้อง ฝากติดตามช่อง kitty wasabi แหน่เด้อจ้า YouTube TikTok Facebook เพจ kitty wasabi เด้อจ้า ฝากติดตามแหน่เด้อ โอ้ย เผ็ด ไว้ก่อนเด้อ มันเผ็ด สวัสดีจ้า